สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้กลับมาพี่น้องมาชมร้าน เฮาอีกเนาะค่ะเนาะ ค่ะช่วงนี้ สั่งกับ คนงานกะพักกินข้าวอยู่ค่ะพี่น้อง ค่ะ บรรยากาศของเฮา ภายในร้าน ค่ะ ลูกค้าคันนี้กะเป็นของ อ่าอำเภอทุ่งฝนอุดรธานีค่ะ เครื่อง สิบสองจุดห้า แรงโคโบต้าพัดกับพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็ซื้อเข้ามาให้เฮาใส่ค่ะ นี่ก็ น่าจะนัดส่งเดือนธันวานะคะพี่น้อง ค่ะ อุปกรณ์ ใหม่ชุดยกหลังซื้อมาใหม่ ค่ะส่วนมากเพิ่นก็เน้น ของ ใหม่ใส่เลยค่ะพี่น้องมันค่อยบ่ ไอ้นั่น ค่อยบ่มีปัญหา ค่ะถัดมาอีกคันนี้ก็เป็นของ อำเภอกู่แก้วกุมภวาปีอุดรค่ะส่วนมากลูกค้าก็ มีแต่ออมแอมแถวนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะออมแอมแถวนี้ล่ะ เน้นของใหม่ใส่ให้เพิ่นไปเลย ค่ะนี่ก็แขนยก ของใหม่เป็นสำเร็จรูปค่ะพี่น้อง ค่ะคันนี้ก็นัดส่งธันวาคือกันค่ะพี่น้อง สองคันนี้ก็น่าจะออกไล่เลี่ยกันค่ะ ค่ะมาคันนี้บัดนี้ คันนี้ได้นิด นิดนึงค่ะพี่น้องได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะคันนี้ของ อ่า หนองบัวลำภูค่ะพี่น้อง ค่ะแถวตลาดมะเดื่อป่าค่ะพี่น้องคันนี้ก็ได้ คันนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่น้อง ค่ะมาคันนี้บัดนี้ คันนี้ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือกันค่ะ คันนี้ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือกัน สร้างมีสองคนค่ะ เอาคนละ คันสลับไปสลับมาออกเดือนละสองคันพอค่ะพี่น้อง ออกเดือนละสองคันพอ พอดีพองาม ค่ะคันนี้ก็เป็นของขอนแก่นค่ะพี่น้อง ขอนแก่นค่ะคันนี้ก็ได้ ก็สิออกพร้อมกันกับ คันนี้ค่ะพี่น้อง มกรา ค่ะ สองคันนี้เป็นธันวาค่ะพี่น้อง ค่ะพวกนี้ก็รอตามคิวเนาะค่ะพี่น้อง มาอัปเดตบรรยากาศให้ไทยพี่น้องได้ชม สร้างผักกินข้าวเที่ยง อ๋อนี่อีกคันหนึ่งพี่น้องคันนี้กะ นัดส่งสิบห้าธันวาค่ะบ่ทันได้เก็บ รายละเอียด ท่านได้เก็บรายละเอียดปานใดค่ะสีบ่ทันได้เก็บ ยังบ่ทันได้แล้วค่ะพี่น้อง คันได้ ยกเครื่องออกไป เช็คระบบก็เลยบ่ทันได้ยกเครื่องขึ้นค่ะพี่น้องคันนี้ก็ได้ ค่ะอิหยังของเพิ่นล่ะนี่ โอ้อุปกรณ์ที่เพิ่นซื้อมาใส่ จ้ะมีแต่ของใหม่แกะกล่องเลยค่ะพี่น้อง นะ เบิ่งดูพี่น้องพุ่นน่ะคันนี้ก็ได้ ลูกค้ามาจอดรอคิว อ่าอยากให้ลูกค้าหาเครื่องเกียร์ดีๆมาให้ค่ะพี่น้องเพราะอย่างว่าดีก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องเนี่ยเราต้องมา อ่าซ่อมเกียร์ให้ลูกค้าอีก ก็ เสียเวลาไปอีกเนาะค่ะเนาะแล้วก็ ค่าใช้จ่ายก็สิเพิ่มขึ้นนะคะพี่น้อง เพราะว่าตัวนี้เราต้อง อ่าค่าใช้จ่ายต่างหากค่ะพี่น้อง นะคะเอาไป พอกใหม่ใส่ซีลใหม่ค่ะพี่น้องบ่ให้น้ำมันมัน อ่ามันรั่วมันซึมค่ะพี่น้องจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องแต่ละคันก็ได้สั่วสิได้ รถไถดัดแปลงแต่ละคัน ยากคักพี่น้องบ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้อค่ะ คันนี้ก็ได้ อืม คันนี้ก็บ่รั่วบ่ซึม อืม บ่รั่วบ่ซึม ล้อนี่เราก็สิเปลี่ยนให้หมดเด้อค่ะพี่น้องล้อนี่บ่เอาไว้สภาพมันเสื่อมแล้ว ค่ะ คันนี้ก็บ่รั่วบ่ซึม ยังช่างเข้างานแล้วบ่
คันนี้บอกเพิ่นแหน่ว่าเกียร์ล็อก
อ่าแต่ละปัญหาก็เอามาแต่ละคันมีแต่ปัญหาค่ะพี่น้องคันนี้ก็เกียร์ล็อกว่าซั่นช่างว่า เกียร์ล็อก สิได้แก้ไข เอียก โอ้ หลายอย่างพี่น้อง อ่า คันนั้นก็บ่รั่วบ่ซึม โอ้ คันนั้นรั่วซึมค่ะพี่น้อง เห็นบ่นั่น อ้าย ต้องได้เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเด้อค่ะ คันผู้ใดเอาเกียร์มาบ่ดี เกียร์คือว่าเนาะ รถเกษตรมันก็ต้องมีรั่วมีซึมเป็นธรรมดา แต่ว่าเราก็เฮ็ดแล้วเราอยากให้มันดีน่ะนะ บ่อยากให้มีน้ำมันย้อย อ่า คันนี้ก็ซึมนิดหน่อย อ่ะ ซึม ซึมทุกคันค่ะพี่น้อง แต่ออกบ่แรง คันนั้นบ่ซึม คันนี้ขนาดทรงใหม่ๆก็ยังซึมเลยพี่น้อง นะ เพิ่นซื้อมาสภาพใหม่อยู่แต่ว่าเพิ่นก็คือว่าเนาะ มันก็เขาก็บ่ทันได้ปรับปรุงตรงนี้มันเลยซึม เขาทาสีไว้ซื่อๆ ดูดีคือใหม่ซื่อๆ แต่ว่าบ่ทันได้แก้ไขข้างในมัน ซื้อมาซื่อๆแต่ว่าก็ซึมคือเก่า ดูดีแต่ภายนอก ช่างเข้างานแล้วบัดนี้ อ่ะ พี่น้องมาอัปเดตให้ได้ชมเนาะค่ะ ร้านเฮาก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ <laughs> กินข้าวกับตำถั่วอิ่มแล้วบ่ช่างคิด <laughs> คือสิแซ่บคัก ตำถั่ว ตำถั่วปี ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ